มิ้ง Monkey race ครับ
มังคีไปแล้ว Monkey race Pataya club จังหวัดเซอร์วิสไปแล้วไปแล้วสักดานครสกลนครแข่งเรื่องเรื่อง น้องที่จากนครศรีอยุธยาครับคู่ครับคู่ต่อน้องโอ้
ช่างยักษ์ช่างยักษ์เขาบอกแล้วครับว่าให้ถอยหลังเอง ลูดครับลูดครับ เสียงเหมือนลูดครับ เรียบร้อยครับ เหมือนเกียร์ลูดครับ เหมือนเกียร์ลูดครับมองมิ้งครับลงผิดลาย ลงผิดลายเหมือนเกียร์ลูดครับจบ วินครับวินเพื่อที่จะเอา รถดึงออกมาครับ ดึง น้องมิ้งกลับเข้ามาครับ
ปลอดภัยไปใช้ ก็จับอะไรไม่แน่ใจไม่รับจับแต่ว่าต้องแข่งเป็นครั้งที่สองก็แข่งไปแล้วครั้งที่สอง คะแนนรวมไม่ทราบนะครับ เอาเรามาดูต่อครับสัปดาห์นครนะสัปดาห์นคร ต้องไล่ แต่ กำลังมีปัญหาตามข้อมูลตรงมาปฏิการ อันนี้เป็นสัปดาห์นครเรือจากอยุธยานะ โอ้ สามารถ กลับมาได้ครับ เออฉลาดนะครับใช้วิธีด้วย นะครับอาจจะเป็นแหวก ไม่เรียกว่าหยุดไม่เรียกว่าแหวก เป็นต้องแหวกนะ เอาละตอนนี้กล้องกล้องเรามองไม่เห็นนะครับ เสียงอะไรเรามอง ลิงเปรี้ยแล้วนะครับ ดูเหมือนลิงเปรี้ยด้วยแล้วก็เชือกว่ายังไง นี่ส่งสัญญาณเตือนให้วินนะ ให้คุณ ให้ใช้ กำลังดึง เอาแล้วท่านผู้ชมดูดู คุณไกล เละแน่นอน ดึงได้พุ่งสูงมาได้อยู่แล้ว นะ ลิงช้างเนี่ย หนึ่งสองสามจุดก็เป็นสามดอกเลยอ่ะต้องเรียกว่าสามดอกเลยอันเดียวเนี่ยนะ สามดอกแล้วสี่ดอก ได้ไหมลงได้ ต้องได้นะครับเอาละไหลลงไปเอาไหลละรอดไหมรอดไหมขอบคุณตลบได้รอด รอดเลย รอด ถือว่าประสบการณ์เยอะนะ ว่า